สวัสดีครับวันนี้เราก็จะออกไปทดสอบ night fishing กันนะ อันนี้ก็เป็น กบกระโดดนะที่ทำเอาเอง นะ ก็ไม่ได้ทำสีอะไร เดี๋ยวจะลองไปทดสอบ night fishing กันนะ กับ Stella 2005S เดี๋ยวไปดูซิว่า เราจะได้แต้มกันไหมวันนี้ คือเราไม่มีโคมไฟนะ จะไปตกแล้วก็เอามานะไม่มีโคมไฟ โอเคเดี๋ยวรอดูกัน อ้าวโดนฮะ โดน อุ้ยหลุด โอ้ยหลุด ตีไปเรื่อยๆนะ คนก็มองไม่เห็นปลาก็มองไม่เห็น อาศัยเสียงเอา เอา อยู่ฮะ ตัวนี้อยู่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงที่มันสว่างแล้วกัน แต้มแรกนะ ก็พอสมควรอยู่ น่าจะประมาณสักครึ่งโล หรือ 6-7 ขีดนี่แหละ เป็นแต้มแรกของเรา ค่ำคืนนี้ โอเคเลย ปลดมา หลุดพอดีเลย นะ ก็เข้ากระชัง โอเคแต้มแรก แต้มที่สองของเรา เนาะ เต็มปากเต็มคำอยู่ อุ้ย นะ ตัวก็ประมาณเท่าเดิมนะ ประมาณ 6-7 ขีดได้อยู่ นะ โอเคไม่รู้เห็นป่ะ นะ เดี๋ยวปลดเข้ากระชังก่อนตัวที่สองนะ เนี่ย ตัวที่สองละ โอเค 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 ตัวที่สอง วันนี้ ใส่ประมาณ 7-8 ขีดเหมือนเดิมเลย นี่ก็ปลาคอกเดียวกันนะ นี่2ตัว เก่า โอเคเดี๋ยวปลดก่อนแต้มที่4นะ ก็ ติดมุมปากนิดเดียว นะ เก็บไม่ได้ สวบพลาดเยอะมากเลย เดี๋ยวขออนุญาตปลดใส่กระชังก่อน 1 2 3 4